พี่น้องคะ เส้นน้ำจีน
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้ามาพบกับตุ๊กกับบอละคือเก้าค่ะทุกคนค่ะในช่องแซ่บแฮง Channel มาค่ะมื้อนี้ตุ๊กกับบอละได้เมนู หอยดองกับพี่น้อง หอยดองตำซั่วหอยดอง หรือว่าตำหอยดองนั่นแหละค่ะพี่น้องคะแต่ว่าใส่ข้าวปุ้นเนาะบ่ได้ใส่นุอันนี้นะ
มาก่อ
มะละกอค่ะพี่น้องคะนี่ หอยดอง อุ้ยพี่น้อง เดี๋ยวมาเบิ่งกินเบิ่งเด้อ อืม หอยดองในน้ำปลาร้า
มาครับมากินด้วยกันเลยครับ
แบบเท่ากับ หอยดองมันก็ต้องมีความเปรี้ยวนะพี่น้อง เราก็จะตำรสชาติแบบ
ออกหวานหน่อย
หวานๆนะคะพี่น้องคะ อืม นี่ค่ะทุกคนจุ่มใส่น้ำปลาร้าแบบนี้ค่ะอืม อืม อืม อร่อยค่ะ
ขาดไม่ได้เลยครับเนี่ยครับเส้นขนมจีนของเรา ซื้อเข้ามา
ครับ
อืม อืม
แซ่บตาบ่
อืม ดูดแรงไปหน่อย แซ่บแรงไปหน่อย
เราจะต้องแล่นไปล้างตาด้วยพี่น้อง พี่น้องคะ เส้นน้ำจีน ไม่ได้ยั่วใส่กันในโคกเด้อค่ะพี่น้องคะ เอามาราด แสบตาลงไปล้างตาก่อนก็ได้เด้อเจ้า
ไม่ได้เดี๋ยวหมด ทัน
ว่าขึ้นเส้นคอยกับบันไดมื่นตาเลยจ้ะ
อืม แซ่บมากและดีครับ
เวลากินเส้นคอยก็รับตาเลยล่ะ เออเจ้าก็มื่นตา
จังหวะไงเป็นจังหวะ
อืม แซ่บเด้อพี่น้องเอ้ยอืม เนี่ย หอยดองตัวใหญ่ๆค่ะ อืม
นี่ครับน้ำนัวๆเลยครับเนี่ย
แบบตำพริกแบบเผ็ดจัดจ้านค่ะครับมันครับ พี่น้อง หลด หอยดอง มันหยุมเส้นน้ำกันเลยค่ะ จุ่มน้ำปลาค่ะ
เป็นไง
เส้นขนมจีน โอ้ยสวยงามขนาดค่ะทุกคน มือนี้มาหลังบาท ข้างหน้าห่อนค่ะพี่น้องคะ ห่อนเอา มันนี่ก็เลยมามุมนี่ แสงสีก็จะเปลี่ยนไปนิดนึงนะคะทุกคน อืม กรอบมาก
กรอบแล้วก็ฉ่ำฉ่ำความเย็นแช่ตู้เย็นไว้
แซ่บค่ะพี่น้องค่ะ ตัวดิส อืมสมไปพอดี พอแล้วค่ะทุกคนค่ะมื้อนี้ตุ๊กกับบอลากับอิ่มแล้วจ้าจังไดก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจในการให้คลิปให้เราสองคนนำเด้อค่ะไว้พ้อกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ